สวัสดีครับวันนี้ รายการลุงจ่าพาไปก็จะพาท่านมาเที่ยว beach นะ วันนี้คิดว่าเราคงจะพาท่านไปเที่ยวเวนิสบีช ครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาเย็น ในช่วงปลายเดือนกุมภา ครับ อีกไม่ไกลก็จะถึง beach แล้วครับ ครับช่วงนี้ช่วงปลายเดือนกุมภาก็อากาศสดใสครับ มี ความหนาวเย็นนิดหน่อย แต่จะไม่มีหมอก สดใสครับ ช่วงนี้ครับ ไม่มีหิมะนะครับ ในรัฐแคลิฟอร์เนียยังไม่มีหิมะตกเลยครับ ครับอากาศดีครับ คล้ายๆเมืองไทยนะครับ
ฉันมี นาทีนี้ได้ ขอบคุณขอบใจนักหนา
อากาศปลอดโปร่งที่เมือง เวนิสบีช นี่แหละครับ ชายหาด เวนิส ในยามเย็น ช่วงปลายเดือนกุมภา ครับลุงจ่าก็ พาท่าน ชมไป รอบๆ อย่างไรเสีย ประชากรก็ยังออกมาท่องเที่ยวอยู่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ คนนิยมท่องเที่ยวกันครับ มีการเต้นแรปโชว์ด้วย เป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ มีการ ขี่จักรยานพาไปชม วิวต่างๆ นี่แหละครับความเป็นอยู่ ของคนในแคลิฟอร์เนีย อย่าง ประชาชนออกมาแล้วนะครับ ถึงจะมีไข้โควิด ก็ยังมีคนออกมา สมัยก่อนช่วงบีชที่ว่านี่ฮะเขาจะปิดเลยนะฮะ แต่ช่วงนี้เขาผ่อนปลนแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะมีการ แข่งขัน ประกวดจักรยานแข่งจักรยานกัน ก็จะมีคนมา ทั่วชายหาดเลย ครับ ครับคล้ายๆเป็นมหกรรมนะครับ แข่งจักรยาน ครับ นี่แหละครับ การแข่ง จักรยาน ที่ริมชายหาด เวนิสบีช พวกวัยรุ่นก็จะมากันเยอะนะครับ
Grand Canyon University, a Christian university, is one of the largest and Growing universities in the country. GCU offers 270 dynamic academic programs with modern apartment-style living,
บรรยากาศแจ่มใสดีครับ เย็นนี้นะครับ
Located in beautiful Phoenix, Arizona,
ก็เป็นกิจกรรมชายหาดอย่างหนึ่งครับ ที่คนนิยมมาเล่นกันฮะ
My university integrates the free market system, Christian worldview perspective into its academic programs and so you can put your faith into action and help transform communities. GCU campus students receive
ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมด้านอื่นอีกนะครับ
in scholarships in 2020, and many
ครับก็ชมต่อเลยครับในการเล่นสเก็ตนะฮะ ครับ นี่แหละครับกิจกรรม ครับ รายการลุงจ่าพาไปก็จะพาท่านชมไปทั่วๆเลยครับ ในรอบเมืองของ แคลิฟอร์เนีย และตามชายหาดและตาม beach ต่างๆ ครับ กิจกรรมต่างๆนี่ที่เขามาแสดงนี่เขาก็มีการประกวดกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูชายหาดแล้วกันนะครับ ครับ การเล่นสเก็ตแล้วก็โชว์ลีลาไปด้วยนะครับ ครับเราก็ถ่ายตามไปเรื่อยๆเราก็ถ่ายตามคู่กับเขาไปนะ ครับสนุกสนานดีนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมยามเย็นใน ชายหาดเวนิส ครับนี่แหละครับชายหาด ช่วงนี้ ใกล้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ เป็นช่วงเย็นครับ เวลาเย็นครับ ครับจะมีลมแรงหน่อย ครับ อันนี้ก็จะมีการแสดงมายากลให้เราดู
You ain't got the stack over right there, homie. It's coming along. Come on. Oh, you can come back.
อ่า
It's coming back.
กิจกรรมชายหาดครับ
$22 from who? Oh, black people gave $22, white people.
คล้ายๆการแสดง มายากลนะครับ
Oh, $50. I knew we had some ballers in the crowd. From who? Thank you, Miss White Guy. Thank you. He owns a couple businesses. What's up, man? Thank you. Put that on the IRA. Thank you. It's a tax deductible, man. Don't worry about it. What's up? What happened? Show your love, not your anger.
ครับชมไปเรื่อยๆนะ ครับ
We want this to be the best show right now. Stop looking so much. Hey, that means pull out, pull out. Mexican still in the lead. Mexican still in the lead. Let's go in the lead. Let's go for a run.
ครับ ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในยามเย็น ที่ริมหาดก็ยังมีกิจกรรมทั่วๆไปถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผู้คนก็ จะ ออกเดินทางมาท่องเที่ยวกัน ผมเองก็ได้แต่พาท่านไปดูแต่วิวทิวทัศน์รอบๆส่วนว่า ประชากรจะออกมาเยอะไหมท่านลองชมดูกันแล้วกันนะครับลองตัดสินใจดูว่าคนจะยังไปเที่ยวเยอะกันหรือเปล่าครับเชิญชมบรรยากาศทั่วไปนะครับ ครับ นี่แหละครับคนก็ยังออกมา ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าจะมีไข้โควิดหรืออะไรคนก็ยังออกมาครับ ถือว่าได้ผ่อนปลนเยอะแล้วนะครับ ครับ นี่แหละครับช่วงยามเย็น ครับเดี๋ยวจะพาท่านไปชมดูลานสเก็ตบอร์ดครับ นี่ เขาก็พาเด็กๆเล็กๆ มาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ชายหาดนะครับ ครับผมก็มอบความสุขให้ท่านได้ชม ครับไปเรื่อยๆนะครับ ครับ คิดว่าคงจะ สิ้นสุดในการเที่ยวบีช ฮะ โอเคครับรับไว้เท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ